เก้าพอ 030 แล้วก็ 060
สังเกตที่มือแม่ทอนนะคะท่านผู้ชม
33 บวกเป็น 6 ที่ออกงวดก่อนนะพ่อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ให้เบิ่งด้วยสายตาของตัวเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ให้ดูด้วยสายตาของตัวเองเนาะ
สังเกตที่มือแม่ทอนนะคะท่านผู้ชม สังเกตที่มือแม่ทอนนะคะ ข้างขวานะคะท่านผู้ชม แม่ทอนจะยกอย่างนี้นะคะ ข้างขวาแม่ทอนจะยกอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม ส่วน
303 หรือว่า 330
ส่วนข้างซ้ายนะคะท่านผู้ชม ข้างซ้ายแม่ทอนจะยกอย่างนี้นะคะ ยกอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม 303 นะคะท่านผู้ชม หรือไม่ก็ 603
อันนี้ 7
303 ไม่ก็ 603 นะคะท่านผู้ชม
งวดที่มันออก 73 น่ะ เอาลงจังซี่ ลงจังซี่ แล้วจีบ
แล้วจีบมือหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ แล้วอันนี้เป็นสาม
มัน 03 นี่แหละ อันนี้ออกมา อันจีบมันจะเป็นสอง อันนี้เป็นตัวหนึ่ง หนึ่ง ตัวนี้จีบสาม เก็บมาใส่กัน
ก็ลองแปลกันเอาเองนะคะท่านผู้ชมเนาะ ใครที่แปลได้ตัวไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของแอดมินด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ เผื่อว่าจะได้เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นนะคะ ใครที่มองเห็นเป็นตัวไหนนะคะ ก็นำสมุดปากกานะคะ มาจดไว้นะคะท่านผู้ชมเนาะ อย่าจำนะคะ เพราะว่าจำเดี๋ยวจะลืมนะคะ เราจดไว้ดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชม มีสติในการฟังการดูนะคะ
อันนี้เป็นเห็ดก้ม
<laughs>
เป็นหยัง
ถามตาแล้วได้แม่เพิ่นเป็นหยัง
อาจารย์เกี้ยเจี๊ยกันอยู่กันอาจารย์ยศเป็นหยังเป็นหยัง โอ้ตู้จ้ะ เข้าตา ตู้จ้ะ ตู้จ้ะแล้วต้องนั่ง
มือก็ยังกำลักษณะเก่าครับผมครับก็ ข้างขวามือนี่เป็นเลข3ชัดเจนครับแต่ว่าข้างซ้ายคล้ายๆ3กับ0ครับผมเนาะ
มือข้างหนึ่งนะคะจะทำอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม ไม่โฟกัสเลย นี่นะคะท่านผู้ชมมือข้างหนึ่งของแม่ทอนนะคะ เป็นมือข้างขวานะคะแม่ทอนจะทำอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมส่วนข้างซ้ายนะคะจะทำอย่างนี้นะคะ จะเป็น303ไม่ก็603นะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะ
603ที่มากก็มาไว้แท้ เอา แปลกันไปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อย่าง คุณน้านางรำเพิ่นก็แปลให้ครับ603มาสั่น
มันมีหมองไปยืน
เห็นบ่ครับมือยังคือเก่าครับท่านผู้ชม
โอ้ยเจะแม่นลูกสร้างก็โง่เขาบ่ปัญญาจะได้เจ้าแม่เอ้ย โป่งโป่งแล้วนะ
บอกหัวแล้วน่ะ
คักเด้อครับท่านผู้ชมบัดนี้
แยกแล้ว อีหยังเนาะ
แกงเด้อ
อีหยังเนาะ แข่งคักกว่านี้
301 เหรอ
102
ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเองเด้อครับ พอเที่ยงกันยังแปลบ่ออกอยู่ครับเนาะ
301 เหรอคะท่านผู้ชม
วาสนาเคย
115 นะคะท่านผู้ชม 15
โอ้ 15 โอ้ย 6 6 6 6 นั่น 6
6 บ่
นั่นเราใส่อย่างนั้น 6 63
6
612
63 63
อ่ะ
603
นั่นเห็นบ่ 62
621
621 ครับผม นั่นนี่เป็น 6 ครับ นี่เป็น 6 เป็น 6 นะครับ ตอนนี้เพราะว่า
6
นิ้วหนึ่งข้าง
21 แล้วก็ 303 นะคะท่านผู้ชม
303 อันนี้ได้เป็นว่าครับท่านผู้ชม
เพลงนี้ละ เพลงนี้ละ เพลงนี้ละ
20 นะคะท่านผู้ชม เหมือนว่าล่างนะคะ ล่าง 20 นะคะท่านผู้ชม เหมือนเลขสามตัวนะคะ จะมี 303 แล้วก็ 621 นะคะท่านผู้ชม ส่วนเลขล่างนะคะ เลขล่างเหมือนจะเป็น 20 นะคะท่านผู้ชม
เป็น 6 เป็น 6 บ่ได้ 15 เพราะว่าเมื่อติดกันเป็นเลข 6 อันนี้แยกกัน อันนี้เป็นหาแมน อันนั้นเลข 6 นะครับ มันบอกแค่ตัวนี้
ใช่ไหมแม่ เอาหัวให้แน่นะนี่
6 ใช่ไหมฮะ
เออ มันปึ๊กแห้งๆ หัวให้แน่นะ
นั่น 6 เลข 6
1 2
1
2 621
เออ 621 612 นี่นะ ประมาณนี้นะ
กับ 2
2
303 621 แล้วก็ 02 ครับท่านผู้ชม
ปึกแฮงได้แม่เอ้ย
นี่ 30
บนนะคะท่านผู้ชม บนนะคะ บน 303 แล้วก็ 621 ล่าง 20 นะคะท่านผู้ชม
ว่าจังไดอีกเพิ่นว่า นั่น 6
62
612 612 นะครับท่านผู้ชม 612 303 แล้วก็ 02 ตามที่พ่อเทืองแนมเบิ่งครับ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ มินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง ไอสตาร์ชาแนล ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปหน้านะคะมินจะไปติดตามตัวเลขที่ไหนนะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะแอดมินก็จะสรุปให้ฟังก่อนปิดคลิปเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะเลขบนนะคะ เลขบนงวดประจำ 16 เมษายน 2564 นะคะท่านผู้ชม คือ 303 และ 612 นะคะท่านผู้ชม ส่วนล่างนะคะ 20 นะคะท่านผู้ชมเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะ มีสติในการฟังการดูนะคะท่านผู้ชมเนาะก็เพื่อให้เป็นแนวทางนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ